ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายจีวีทัพเดโชกิต1จังหวะดูด เริ่มต้นที่ลิ้นไอดีเปิด TDC ลิ้นไอดีเปิดก่อน TDC 50 องศา ลูกสูบเคลื่อนที่จาก TDC ไป BDC เมื่อดูด ID เข้ามาในกระบอกสูบสิ้นสุดจังหวะดูดที่ลิ้นไอดีปิดหลัง BDC 60 องศา จังหวะดูด 290 องศา 2. จังหวะอัด เริ่มต้นจังหวะอัดที่ลิ้นไอดีปิดหลัง BDC 60 องศา ลูกสูบเคลื่อนที่จาก BDC ไปยัง TDC เพื่ออัด ID ให้มี ปริมาณเล็กลงแรงดันเพิ่มขึ้น สิ้นสุดจังหวะอัดที่หัวเทียนจุดประกายไฟก่อน TDC จังหวะอัด 90 องศา 3. จังหวะระเบิด
ว่าผิดเหมือนกันนะแม่ ต้องให้45
จังหวะระเบิด เริ่มต้นที่หัวเทียนจุดประกายไฟก่อน TDC 30 องศา เกิดการเผาไหม้ภายในหัวเพลาไหม้ เพื่อผลักดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่จาก TDC ไปยัง BDC สิ้นสุดจังหวะงานที่ลิ้นไอดีเปิด
TDC
60 องศา
15ลูกสูบเคลื่อนที่จาก TDC ไป
ก่อน BDC
ดูดไอดีเข้ามาในกระบอกสูบ
จังหวะระเบิด
ดูดที่ลิ้นไอดี
30 องศา
DC
4 จังหวะ
จังหวะอัดเริ่มต้นจังหวะอัดที่ลิ้นไอดีปิดหลัง TDC
ปิด เริ่มต้นที่ลิ้นไอดีเสียเปิด 60 องศาก่อน BDC เพื่อขับไล่
มัน
ขับไล่
มันก่อน BDC ไม่ใช่
เพื่อ
มันก่อน BDC ไม่ใช่
ไอเสีย
มันก่อน BDC
จอดจากกระบอกสูบ 35 องศาสิ้นสุดจังหวะประกอบที่ลิ้นไอดีเสียปิดที่ 20 หลัง 35 องศาหลัง TDC จังหวะปิด 60 องศาขอบคุณครับ